สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ดอนเมืองนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าเกตมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมา ดูบรรยากาศนะคะ ตอนที่นักกีฬาของเรานะคะกำลังจะรอขึ้นเครื่องนะคะ
ไปดูกันเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้ไปกรุ๊ปนี้นะคะ ค่ะค่ะค่ะ
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะคะว่ามีใครบ้าง ค่ะเดี๋ยวเราจะไป รู้สึกยังไงบ้าง
ก็วันนี้นะครับก็เป็นวันแรกที่เตรียมตัวเดินทางไปสิงคโปร์วันนี้ครับตื่นตี 2:30เลยมาถึงสนามบินครับวันนี้ครับรู้มาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันครับตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์บังกันดีกว่าค่ะ รู้สึก ตื่นเต้นใช่ไหม ใช่ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกใช่ไหม ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะต้อง เอ้า โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
บายบายดิ เล็กกล้องด้วยลูกบายบายเนี่ยตรงโพสเนี่ย เออ ไม่บายบายกันแน่นะ บายบายดิบายบายบายกล้อง บาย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  เฮ้ย ไปถ่ายกล้องด้วย เออเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย เล่นกล้องด้วยโอ้โหเดิน ดูซ้ายมือพี่บอลด้วยลูกเล่นกล้องหน่อย เออบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย นี่ต้องอย่างนี้ให้เด็กดูเด็กให้ไปดู เล่นกล้องซ้ายมือเล่นกล้อง ยังลูกยัง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรานะคะก็ลงเครื่องมาถึงสนามบินของสิงคโปร์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:30นั่นเองนะคะ ก็ เราก็อยู่ที่สิงคโปร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรา <laughs>
ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
มาดูนักกีฬานะคะ ออกมาจากเครื่องกันเลยค่ะ
เดี๋ยวรอก่อนนะ วัยรุ่นสปาร์ต้านะคะ นี่นะคะผู้ปกครองก็ออกกันมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรารอวัยรุ่นสปาร์ต้าของเรากันดีกว่าค่ะ ตอนนี้น่าจะติดกันอยู่ในเครื่อง เดี๋ยวเรารอ แป๊บนึงเราก็จะได้เห็นวัยรุ่นสปาร์ต้าแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ประเทศสิงคโปร์แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราเพิ่งลงจากเครื่องเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศการลงเครื่องของวัยรุ่นสปาร์ต้าเรากันเลยนะคะ เดี๋ยวเรา ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันเลยค่ะ อ้อแล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 10:30นะคะ ก็ที่นี่จะเร็วกว่าที่ไทยชั่วโมงหนึ่งเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ
เริ่มออกกันมา แล้วนะคะ ที่เหลือนะคะกำลังตามมานะคะ
สนามบิน ชางฮีประเทศสิงคโปร์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมน้องๆทยอยเดินออกมานะคะชมบรรยากาศเลยจ้า
นี่นะคะก็เริ่มกันออกมาแล้วนะคะ วัยรุ่นสปาร์ต้าหล่อกันทุกคนเลยนะ
แล้วครับตอนนี้ทัพนักกีฬาอนุสรณ์มาถึงสนามบิน ที่สิงคโปร์แล้วนะครับ ด้วยความปลอดภัย ตอนนี้กำลังทยอยออกมาจาก เครื่องบินนะครับ สู่ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่โรงแรมกันใช่ไหม
ไปโรงแรมเก็บกระเป๋าแล้วก็ทานอาหารกลางวันนะคะ
อ่าอ่า โอเค เดี๋ยวขอตัวไปดูเด็กๆก่อนนะครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ออกมากันเกือบหมดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอากระเป๋าใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมกันนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยดีกว่า อ๋อ ตอนนี้ยังออกมาไม่หมดนะคะ เดี๋ยวรอดูกัน
ครับตอนนี้เราถึงที่ประเทศสิงคโปร์แล้วนะครับ อยู่ที่สนามบินชางฮีนะครับ เราพานักกีฬาเยาวชนไทยในอายุ 12 ปี 14 ปี และก็ 16 ปีนะครับ มาเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ SING CUP นะครับ 2022 นะครับ ในวันนี้นะครับ ครับ วันนี้เราเดินทางมานะครับ ตั้งแต่เช้านะครับจำนวนทั้งหมด 76 ชีวิตของเรานะครับ เรา 77 ชีวิตของเรานะครับ เราจะมาเข้าร่วมการแข่งขัน เราจะมาเอาแชมป์ไหมวันนี้
แชมป์ครับ
แชมป์นะ โอเค
แชมป์อย่างเดียว
แล้วติดตามชมกันนะครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับมิสเตอร์ซิมนะคะ อาจารย์ที่อยู่ที่สิงคโปร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับอาจารย์กันเลยค่ะ
ครับ First of all, welcome all of you to Singapore. And I hope that you have an enjoyable time and also a good program, soccer program, competing, all right, in the SIGA Cup 2022. Right, welcome. Right.
ก็ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับที่ท่านอาจารย์ซิมเนี่ยดูแลทีมอนุสรณ์มาตั้งแต่ เป็นเวลาประมาณ10 กว่าปีนะฮะซึ่งเรามาครั้งแรกแล้วก็ได้รับคำเชิญจากท่านอาจารย์ซิมประสานติดต่อกันมารักกันเหมือนพี่เหมือนน้องไม่ว่าจะเป็นทีมประเทศไทยและประเทศสิงคโปร์เราเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วนะครับสิ่งแรกเลยที่ผมในฐานะเป็นประธานสโมสร อนุสรณ์สปาร์ต้า FC Thailand ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ตั้งแต่โควิดไปประมาณ3 ปีกว่าเราได้กลับมารื้อฟื้นมาแข่งรายการนี้เป็นรายการใหญ่ที่สุดในประเทศสิงคโปร์ ผมมั่นใจว่าเราส่งเป็นนี้เป็นทริปที่ใหญ่ที่สุดในจำนวนที่10 กว่าปีที่รู้จักอาจารย์ซิมท่านมานะครับเรากินอะไรมาก็แล้วแต่ไม่สนุกสนานเท่ากับมาประเทศสิงคโปร์เราจะมากิน ปาปายาปลาซัมอร่อยที่สุดและเป็นข้าวที่อร่อยที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้คุยกับ ท่านรองพอหรืออนุสรณ์โค้ชอนุสรณ์ไปเลยกว่าจะดีกว่าผมมากเชิญครับ
ครับสวัสดีครับก็นะครับตอนนี้เราถึงสนามบินชางฮีประเทศสิงคโปร์นะครับตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ซิมนะครับอาจารย์ซิมนี่ก็จะดูแล ทีมเยาวชนไทยของเรานะครับ ตั้งแต่วันมาจนวันกลับนะครับ อาจารย์ก็จะดูแลเราตลอดนะครับ ไม่ว่าเรามากี่ปีก็อาจารย์จะ take care ดูแลทุกอย่างนะครับ แล้วก็เอาถ้วยกลับไปให้ได้นะครับ ปีนี้อาจารย์ ครับ อาจารย์3 ปีไม่เจอกันตั้งนานเลยอาจารย์อาจารย์สบายดีครับ
เปลี่ยนไหมครับเขาเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนเลยครับอาจารย์ครับ
ดีแล้ว
ครับผม
หล่อขึ้นใช่ไหม
หล่อขึ้นนะครับ โอเค
เช้า
โอเคอ๋อเดี๋ยวเพื่อนะครับ โอเค
ครับ
เดี๋ยวเรามานะครับนะ เป็นไงบ้างครับ วันนี้เรามาถึงสนามบินสิงคโปร์ ไม่เคยมาเดินทางมาใช่ไหม ครับ อันนี้ครั้งแรกมาครับ ครั้งแรกนะ
เราก็อยู่ตรงตม ทางเข้าประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้นักกีฬาของเรานะคะ ผ่านตมไปแล้วก็ไปเอากระเป๋านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งรถบัสไปโรงแรมกันนะคะ ไปเก็บสัมภาระต่างๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปไหนเราต้องไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.